ด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่า รวมไปถึงท่านสาธุชนทุกท่านที่อยู่ในมณฑลพิธีและฟังธรรมตามสายอยู่นั้น จงได้พลันสำเร็จ ประสบแต่ความสุขเกษมสำราญปราศจากสัมภโลคาฆาตภัยพิบัติอุปสรรคอันตรายนานาประการ และขอได้มีจิตใจชื่นบานบรรลุถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุความสุขตามสมควรแก่การปฏิบัติ หากยังจะเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ปรารถนาสิ่งใดประสงค์สิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอบุญกุศลเหล่านี้น้อมนำให้ทุกท่านได้พลันสำเร็จพลันสำเร็จตามมโนรสปรารถนาทุกท่านทุกประการพระสัทธรรมเทศนายุติด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุคารวะพระรัตนตรัยพร้อมกัน กายเยนะ